มาจ้าคนงาม มาพี่ถามทัก อยากรู้นักว่านารีบ้านเธออยู่ที่ไหน เวลาใกล้ค่ำเธอเดินยับมาอยู่ไพร แม่ทรามวัยบุญปลูก แต่เป็นลูกใครกัน คำปานี้มาเดินทีบเลยกะจ้า แต่เป็นลูกสาวแต่มาอยู่ในไพรฉัน บอกพี่ตาน้องกันเนื้อทอง มาเรามาพบกันว่าจอมขวัญ บ้านหนูอยู่ไหน น้องเป็นสาวเหนือหรือว่าสาวใต้ บ้านจอมใจน้องอยู่ไกลไหน สาวกลางอีสานกะตาหวานไรไรแม่นาใหญ่ บ้านอยู่ที่ไหนกัน บ้านน้องทำนา หรือว่าทำไร่ ถ้าได้เป็นลูกใภ้แม่คงชอบปลอบขวัญ หรือน้องค้าขาย ค้าขาย บอกได้ไหมเอวหวานแม่จอมขวัญ น้องทำอาชีพใด หรือแต่อกหักมาพลัดรักอยู่ป่า บอกมาตาว่าเรื่องเป็นไฉน หรือว่าไม่แควนที ก็รักพี่ตาดำไว้ หนุ่มบ้านไกลฝากใจกับนาง หรือผัวหย่าร้างผัวห้ามผัวหนี แม่นารี ในวันนี้บนมา อยากเคียงคองและเคียงห้องกับนาง แม่เอาบ้าง พี่บอกรักฝากใจ ขอใจถามแล้วน้องไม่ตอบ หรือไม่ชอบกับชายบ่าวนาง
ก็สวัสดีนะคนสวย พี่เองคือฟ้าชายธวัชจากโพธิ์วิสัยประเทศ น้องเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ไฉนถึงงามอย่างนี้ มีผัวหรือยังล่ะน้อง
แล้วจำเป็นไหมที่ฉันจะต้องบอกคุณ ที่ฉันไม่บอกคุณฉันตายไหม
โถ่เอ้ย แต่อย่าเล่นตัวเลยนะน้อง มาเถอะคนสวย พี่ขอจับมือหน่อย มาให้พี่จูบทีนะน้อง
นี่คุณไอ้บัดซบ เก่งมาจากไหนนี่พวกแกเนี่ย น้องสาว น้องสาวชื่อใคร บอกไปได้ไหม
มึงอย่าเมาแรงหนูบัดซี่คน
บัดซี่ได้ บัดซี่ได้
อย่าพอได้เพื่อนนี้ตุบจะนี่
ใกล้ตุบกูไอ้เนี่ยกันไว้ยอดนี่ใกล้ตุบกู มึงรู้จักหน้าเบากูนอนไปแล้ว
ก้อยหน้าบ่าวมึง
เรียนคำ เนี่ยรันวาวเรียนคำ เรียน
โอ้
มึงรู้ไหมว่า เรียนคำมันโลกเคย ไม่รู้โลกล่วงพอคุณ
ก้อยบอกอะ
เพลงบอก เห็นเพลงมันว่าลูกคำลูกคุณ
มา เรื่องอิทธิรัง โรใจ
น้องสาว ช่วยจังน้องสาวกับปีไปไหมน้อง
ไอ้เปรต
ไอ้แดงมึงแรมันว่ากูเหมือนนาเดชน์
อ่ะ เด็กได้เปรตกว่างปลื้มมันหนาเดช
มันว่าเพื่อก็แดงนะ
มันว่าหนาไอ้เปรต
อ๋อด่ากูว่าไอ้เปรต
เออ
อ๋ออีพี่
แกไม่ต้องมาด่าฉันว่าปิงกี้
นางเอกำการุนเหมือนกัน
คุณลุงว่าอะไรนะ
มากับว่านางเอกมันได้กี่พุนกับ
ขอบใจค่ะ
ไอ้เสียงออกอย่างไร กูได้ยินอยู่เฟย น้องสาว มาลมต้องลงบนปีที่น้อง มาได้น้อง
ไอ้บ้า ไอ้คนจรหมอนมิน
เจงมันว่ากูนำลายบูด
น้อย
อันนั้นมันว่าหมอนมิน มันโรเปลือเลย แต่ว่าหมอนกูมินตกโลกเลยจริง ป้าแหวหมอแลกินหมอว่าหมอนกวนมีจาตา
ซอย
เป็นดวง
พอละเหลืองบ้า
แปลกแปลก แกไม่ต้องมาคุยกับฉันในหน้าวัว
อ๋ออีพี่ มึงอย่าทำอะไร ถึงมึงอีช่วยสักแต่ไรแต่ว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว
ไหนแรงไอ้ร้อย
มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก อาที่บ้าน
งานอะไรอ่ะ
แต่ว่าผมเมามาจาก งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานร้อยก็
งานแต่งงานที่ร้านบวช
งานแต่งงานเลยล้านบวช
ว่าร้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งร้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง
เออ
พอเจ้ากูตายแล้วเนาะ
เดี๋ยวน้อย
มึงไปงานรบกันนะเจงนะที่ร้านบ่าวกูแต่งงาน
ไอ้ร้อย
จริงมึงไปเฝ้าพ่อเจ้าในงานบวชกันนะ เนี่ยกูให้บัตรแล้วสิ
ในบัตรเขียนว่าปลื้ออะไรที่ เชิญรัวมานบรรพชาชาปนาสมรส กี่งานที่นายบอยนะ
กี่การพิมพ์บัตรเนี่ย ใบเดียวของถ้ากูพิมพ์รวม อ่านเลยนะเวลา14 นาฬิกานำกูบ่าวเจ้าเข้าโบสถ์ ถ้าจากนั้นนะให้เจ้าหนาเกตก็พอเจ้านาเวียนบินสามรอบ จึงจะบรรจุศพกาตุละนอ และจากนั้นจัดการเป้าผู้มีเกียรติ
เอา ก็อีปอย ไอ้หนูนุ้ยมึงอย่าเมาได้มันกูอับอายคน
ให้ได้ เรียนแวที่เรามอวันที่ไร ความว่าที่รัฐบาลก็ยังโลลอยไม่ให้ไม่นาวันที่ว่า ความว่า โบบันเราก็ไม่ร้อย
คอยอะ
โบประท้วง
ไม่ร้อยเปลือ
ก็ ยางขึ้นโลลอยรัฐบาล รายละ2,500หยุดเลย บ้าไหม บ้ามากูทำแล้วเดี๋ยวบ้ามา เราก็ก๋วยเตี๋ยวเพื่อนป่าร่มจีนมาเตะบ้ามา บ้ามา
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวกูอยากมามั่วกูไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งแต่แรก
ยังเนี่ยยางกูยังตอนหนึ่งพอได้ป่ากลัว
ตอนเดียวป่ากลัวรอด
กลัวมันโอ้ไปติดตอนยางหลังวัน ทำไมตอนนั้นกลัวฟังแล้ว เนี่ยก็เรียกว่ายางป่ากลัว
พอแล้ววะ
นี่คือว่าแย่นี่นะ ผมดีใจกับ
อย่าเจ้าตา บัดซี่ก็
ไม่เกี่ยวเลยผมนะ
ใช่มึงแต่เล็กไม่เคยเมาปันนี้
คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมา
ไม่อะไร รากูใจ กูไม่อยากไปทำอะไรจะรอด
มึงแต่แรกไม่ใช่เมาปันนี้ใส่เต็มโยเมาครัน
กูเสียใจเลย
เสียใจคอย
เสียใจพี่น้อง พี่น้องมันทำกูเจ็บเลย
ซอยอ่ะที่เจ็บ
มันยอดให้กูลงอบต.พอกูลงแล้วไม่ใช่ก็ใช่แหละ
มึง
มันแหลกกล่าวย้อนมันว่านุ่นนุยลงตะเปือน กันโบบานรอนใจมึงหยอกกลัวอยู่แล้ว พอถึงเวลากูลงมันหยอกกลัวไปอยู่อื่นกันหมดเลย ว่า
ผมเสียใจครั้นนะเพื่อนนะ
เพื่อนจำกูเจ็บดิว่า
แล้วมึงแพ้
แรงเลยลาว
แพ้ครั้นไหม
แพ้เหมือนว่าวลุด
ซอยนี่กาดลอย แพ้ขาดลอย ได้กี่เสียงเลย ประชากรทั้งเพ
ประชากรในหมู่บ้านนี่เองนะ 579 คน กูได้สองเสียงเดียวแหละ แล้วกูเจอไปเลยนี่ว่าใครที่จะใช้ให้กูสองเสียง แล้วกูยิงมอบตัวเรายาวก่อนได้วัง
เดี๋ยวยิงก็จอย
ใช่ทะเบียนไปได้เป็นประวัติเนี่ย สองเสียงเดียวแหละ
อย่าได้นุ้ย
ทำได้ เพื่อนจำกูเจ็บกว่า
ได้สองเสียงกับเมียมึงก็ในใจหาย
ไม่ เมียมันใช้ให้โจมัน
อ๋อ ไอ้ลงกี่คน อบต.
ห้าคน
ใครกันน่ะ
กู ปอ ดาว โป ตวด
อ๋อ ใน 9 ปี โปมึงกี่ปีแล้ว
โป 92 ยัง 3 ปีกล่าวเป็นชิ้น
ซอย
95
อ๋อ โปฮะ ยังลง อบต. เลย
เวลาเสียงยาเดี๋ยวรุ่นนะ ได้ลูกเลี้ยงลุย
โปมึงงั้น
แน่ เปเลยเดี๋ยวก็กูว่า
แพ้ แพ้ ซอยที่ได้แพ้
กูไม่ได้ เรียกว่า
อย่าด่า
คนเลยนี่นะ ถ้าไม่ได้นะ ไม่ต้องลงการเมือง ว่าแล้วกูแหลงตรงนี้
มึงอย่าดังแรง เบาๆ มั่ง คนเรามันอยู่ที่ความดี เพื่อนนี่เลือกไม่เลือก
ความดีทำอะไรไม่ได้ ความดีทำอะไรไม่ได้ แต่คนแบบนี้ก็กูไม่ใช่เชื่อ ก็บอกกูแล้วว่า 500 ไม่ต้องแหลง เรียน 1,000 ต้องแบ่ง 1,500 ยิงลูกโดด แต่ 2,000 ถึงโกรธก็มันใจ
อ๋อ จอยมันกูแหลมบ้าแล้วมัน
ป่ามา เรื่องกันนักหนาว่ากูที่รัก ที่ได้จริงนะที่ ป่ามา
แพ้แล้ว อบต.
แพ้กับผมแพ้ยัง ที่ว่าแพ้โดยที่ว่าไม่น่ากับ
มันแพ้กันโดยที่ไม่น่านะ ลงแล้วไหมท่าน อบต. นุ้ย
ไม่พลาดครับ จะไม่น่าลงแล้ว แต่อันนี้ ตังค์กูไม่แจกแล้วเด้
ให้แจกไอ้ร้อย
กูแจกเกือก
เกือกร้อย
แจกฟองน้ำ แล้วกูแจกไว้ข้างหนึ่งก่อนตอนหาเสียง ถ้ากูได้เป็น อบต. กูให้ครบคู่ ถ้าใครไม่เลือกกูขาดทุนกันทั้งหมู่บ้าน
ซอย
แต่ใช้ข้างเดียวเดินตีนอยู่ไปไหน
น่าได้พ้นแต่นี่ว่า ลงลาว
ลงแล้ว จริง พี่น้องครับ พี่น้องทุกท่านครับ ผมในฐานะ อบต. ขี้ยางป่าน
ไอ้หรอยชอบตก ตกลงจาก
น้อยใจรถเครื่อง ผมในฐานะ อบต. ที่สอบตกปีก่อน วันนี้ผมจะมาเอาผ้าที่ปลาหนุ่ง
ไอ้หรอย ขอวอนพ่อแม่พี่น้องให้รวยเลย
มาขอวอนพี่น้องครับ สมัยนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะลงสมัคร อบต. ผมพร้อมที่จะ
กวนหุ่น
ไอ้หรอย ทำหน้าที่ รับใช้พี่น้อง ถ้าผมได้เป็น อบต. ผมจะรูดซิปกางเกง ซอยแก่เคยครับ
รวยเลยเมาอีไต ไอ้หนุ่ยมึงอย่าเมา
อย่าทำเจ้า อบต. ปลาช่อนอยู่
ปลาสร้อย
มา มา พี่น้องครับ ลืมไรลืมไรพี่น้องครับ หัวเช้าอย่าลืมเจ็ดสีนะครับ ห้ากันตวง วินครับ ถ้าพี่น้องถูกเบอร์เลือกผมเป็น อบต. นะครับ แล้วผมบอกให้ทุกวันแหละ เช้าเป่าได้ยิงมั้ง
ไหวไร
ก็กว่าก็ อบต. นู่นนู่นมาครับพี่น้องครับ ผมจริงใจเหลือแต่จริงใจเย็ดแหม่ม
ถูกด่าใจ อบต.
ผมไม่เคยเลือกผู้ใด
อันนี้แต่ไม่เคยใช้ง่าย
สมัยนี้ผมยินดีกับพร้อมจะทำงานครับ พี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็น อบต. เบี้ยคนแก่เดือน 600 ผมจะให้แต่ย่ากับแม่เฒ่าผม
ให้คนอื่น
ไม่ใช่พี่น้องเรา ถ้าผมได้เป็น อบต.
อย่าดังแรงตะ
ไม่ดัง ไอ้เจ้าลำโพงให้มากเราเหยียดไปแล้ว มา ถ้าผมเป็น อบต. ผมจะไม่มีเสียงตามสายครับ ผมถอดออกหมดเลยครับ ใส่ติดเหล็ก แล้วผมจะติดโทรทัศน์ 29 นิ้วไว้ทุกเสาไฟฟ้า ใช้นางเอกทุกหัวรุ่ง ก่อนที่เด็กไปโรงเรียน ให้เด็กได้เห็นว่าเนี่ย ก่อนเราอีเกิดมาได้ พ่อกับแม่ก็ทำกันพันนี้ พันนี้
ผมเจริญประเทศกูเลย
ครับพี่น้อง นี่คือนโยบายเบื้องต้นนะครับ ยังมีมากกว่านี้เลย พี่น้องครับ พี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็น อบต.
เจ้าเรื่องที่ซอย
ผ่านลอย ทางด่วน ระหว่างว่ายอ กระปังไม่มีตังค์ยังครับ
แหลงกันซอย
บอกให้รู้กันชัดๆ ถ้าผมได้เป็น อบต. ผมจะไม่ให้มี อสม. เดี๋ยวซอย เปลืองเดือน 600 เปล่าๆ ไม่เห็นทำไมเลย พอครบปีปรำได้รวนเที่ยวเชียงใหม่กัน จริงไหมครับพี่น้องครับ อย่าโห่เปล่าๆ เลือกผมกันนะครับ
อ้าว ไปยุ่งเรื่อง อสม. นะ
ผมไม่ชอบ อสม. เพราะเมียผมก็เป็น อสม. ครับ พอเป็น อสม. นี่ พอได้เดือน 600 กับผัวไม่ใคร่นอนแค่แล้ว พอผัวเข้าแค่ก็ใส่เสื้อลายดอก แล้วเดินตอกส้นน้อย พอเราถามว่าไปไหนอะน้อง มันว่า
ชุม ชุม
มันบอกว่าชุม แต่มันไปนั่งเล่นเกมอยู่ ผมรู้เพครับ พี่น้องครับ ถ้าผมเป็น อบต. ผมจะไม่มี อสม.
ไซ
เพราะ อสม. นี่สะอาดครับ สะอาดครับ พอผัวอีกินข้าวหยิบถ้วย มันว่าถ้วยล้างแล้วก็จริง แต่ว่ายังมีเชื้อโรค ต้องลวกน้ำร้อนก่อน เราอีกินน้ำหยิบแก้ว มันว่าแก้วล้างแล้ว แต่ยังมีเชื้อโรค ต้องลวกน้ำร้อนก่อน พอเราอีเอา มันว่าไข่ล้างแล้วก็จริง แต่มีเชื้อโรค ต้องลวกน้ำร้อนก่อน ผมล้วนเลยครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็น อบต. ผมจะไม่มี อสม. ครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมเลือกผมเป็น อสม. นะครับ แล้วผมจะไม่มี อบต.
ไอ้ไรไม่รู้ มันเปลี่ยนซะแล้วเหรอกูเลย
ครับพี่น้องครับ นี่เทศบาลห้วยยอดไม่มี อบต. เพราะมี สต.
สต. ย่อมาจากอะไร
ส้มตอนครับ สต. ต้องอยู่กับ สวป.
ก็
ใส่น้ำปลา
ใส่ตรงไหน
ใส่ใน สต. เปรี้ยวๆ เค็มๆ ครับ
อร่อยไร อบต. ย่อมาจากอะไร
อบต. องค์การบริหารธนาคารเพื่อการเกษตร
อร่อยไร เมาแก่ตาย เมานัด
ผมดีใจที่พี่น้องชาวห้วยกอบเขายอดให้โอกาสผม พี่น้องชาวสี่แยกกันดารนอน ชาวนามันทุกท่าน พี่น้องชาวรัชรอด ชาวห้วยดา พี่น้องชาวนาขาวและย่านตาโยง ผมรักทุกคน ไปถึงพี่น้องชาวทับเหลียนและป่าเตียงครับ
ไอ้ไรวะ
ผมสั่งผมชัดเจน
โทรศัพท์นั่น
ฮะ
โทรศัพท์มา
ของใครเนี่ย
ของมึงนั่นแหละ
ของกู
เออ ไปรับซะ
ถ้ากูยืมของมึงรับแทนได้ไหม
ไม่ได้เลย
เฮ้ย เวลามึงยืมของกูโทรได้เลย
ไอ้โทรมันโทรได้เลย แต่ของกูมันรับไม่ได้
จริง กูเร็วกันเลย เห็นมึงรับไม่ได้ กูไม่ได้อะไร
ไปรับโทรศัพท์เร็วๆ โทรศัพท์มาลูก
เดี๋ยวมันมาอะไร ไอ้เรื่องมาลงรถตรงไหนอะ
เดี๋ยวกูถีบตัวเดียว
อ๋อ มารถถีบเหรอ เดี๋ยวไปรับเองก็ได้